สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะพามา ร้าน ปลาทองนะครับที่สนามหลวง2นะครับชื่อ นี่เลย Fish Fish Farm นะครับผมเดี๋ยวเรามาคุยกับเจ้าของร้านหน่อยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับชื่อบอยครับผม
ครับพี่บอยเป็นเจ้าของร้าน
ฟิชฟิชฟาร์ม
Fish Fish Farm นะครับ
ครับ
เห็นปลาทองที่ร้านพี่บอยเนี่ยผมดูแล้วว่าสะดุดตาเพราะว่าดูร้านแบบ ออกแนวอึมครึมแต่ว่าแสงสวยงามมากก็เลย
อ่าอย่างหลักก็ยังเป็นสามสายพันธุ์เหมือนเดิมมีฮอลันดามี
ครับ ฮอลันดาพาไปดูเลยครับ
ฮอลันดาแบบตัวใหญ่
ครับผม
ฮอลันดาแล้วก็มีปลาหัวสิงนะครับ
ครับนี่ฮอลันดา
อันนี้ฮอลันดา
ครับ
อันนี้ปลาหัวสิง
หัวสิง
ครับ อืม แล้วก็อีกพันธุ์หนึ่งก็จะเป็นลิวกิน
ริวกิน
ใช่อันสามสายพันธุ์นี้ก็จะนิยมตลอดกาล
อ๋อ โอเคแล้วช่วงนี้เทรนด์มาแรงก็จะเป็นตัวไหนบ้าง
พวกสิงสีแปลกๆอะไรพวกนี้ครับ
สีแปลกๆ
อืม
นี่
นี่เสือขาว
หัวสิงสีแปลกๆอันนี้ตัวใหญ่เนี่ยมันกี่ปีครับนานไหมครับ
ใช่ อันนี้จะยังไม่ถึงปีน่าจะประมาณ10 เดือนเนี่ย
อ๋อ10 เดือน
แต่นี้จะสมัยจะเป็นฟาร์มเลี้ยงถ้าเราซื้อไปเลี้ยงกันเองก็อาจจะใช้เวลานานกว่าจะตัวใหญ่เท่านี้
อ๋อเพราะอะไรเลี้ยงในตู้ถึงนานกว่าเลี้ยง กับฟาร์ม
พื้นที่กับจำนวนปลาครับคือฟาร์มเขาเลี้ยงบ่อใหญ่แล้วปลามันค่อนข้างไม่หนาแน่นนะมันก็เลยจะโตเร็วหน่อย
อ๋อ อ๋อ อ๋อคือ
ถ้าเป็น
พูดง่ายๆคือถ้ามีที่โล่ง
ใช่แล้วปลาน้อยๆไงมันก็จะโตเร็ว
ๆแล้วผมให้พี่บอยแนะนำหน่อยว่าอันนี้ตู้ขนาดเท่าไหร่ครับ
อันนี้เป็น48
48
12สูง18เป็นไซส์สั่งตัดพิเศษ
48โอเคตู้48เนี่ยเราเหมาะสำหรับเลี้ยงปลาทองกี่ตัว
อืม เอาง่ายๆก่อนตัวหนึ่งน้ำ50 ลิตรถ้าได้เท่าเนี้ยก็คือจะดูแลง่ายมาก แล้วก็ยัง
อ๋อหนึ่งตัวต่อน้ำ50 ลิตรนะครับเป็นสูตรของที่พี่บอยแนะนำ
ใช่อืม ใช่ก็ถ้าได้ประมาณนี้จะดูแลค่อนข้างง่ายถ้าฟิตกว่านั้นก็หนึ่งตัวสัก35 ลิตรก็ยังโอเคอยู่แต่ก็จะค่อนข้างเหนื่อยถ่ายน้ำเหนื่อยดูแลระบบหน่อยครับ
อ๋อ อ๋อ โอเค
อืม
แล้วตอนนี้เนี่ย ช่วงนี้อากาศเย็น
อืม
พี่บอยมีคำแนะนำยังไงให้กับเพื่อนๆที่เลี้ยงปลาทองครับ
ก็ถ่ายน้ำสม่ำเสมอ แล้วก็อาจจะให้ลดปริมาณอาหารลงนิดนึงเพื่อลดของเสียในระบบมันลงด้วย
อืม
ปลาจะได้ไม่ป่วยง่าย
อืม
ก็ผ่านพอผ่านช่วงอากาศเปลี่ยนไปแล้วอากาศเย็นเลยมันก็ยังเลี้ยงง่ายอยู่
อืม
จะมีปัญหาแค่ช่วงอากาศเปลี่ยนเฉยๆจากหน้าฝนเป็นหน้าหนาวจากหน้าร้อนเป็นหน้าฝนและปลาจะชอบป่วย
อืม อ๋อ
ช่วงเปลี่ยนฤดู
ช่วงเปลี่ยนฤดูแต่ว่าถ้าพ่วงปกติก็ไม่ค่อยมีปัญหา
<laughs> ใช่ครับ ใช่ก็ไม่ค่อยมีปัญหา
แล้วผมมี
อ่าก็อยากให้กลับไปดูที่จำนวนปลากับขนาดพื้นที่เลี้ยงนะคือถ้าเลี้ยงในพื้นที่ที่มันเหมาะสมกับจำนวนปลามันก็จะไม่ดูแลยากเท่าไหร่ง่ายหน่อยเพราะว่าปลาทองก็
อืม
ของเสียมันเยอะเพราะว่าต้องเลี้ยงให้มันอ้วนนิดนึงมันถึงจะดูน่ารักอะไม่เหมือนปลาอื่นปลาอื่นมันผอมๆมันก็ยังพอเป็นปลาสวยงามได้ปลาทองมันต้องอ้วนนิดหน่อย
อืม อืม
ของเสียก็จะเลยจะเยอะกว่านิดนึง
อ๋อให้อาหาร
ก็ให้น้อยแต่ให้บ่อยจะมีประสิทธิภาพกว่า
โอเค
คือเขาเป็นปลาถ้าตามธรรมชาติก็คือฮุบตามดินตามโคลนนะฮุบทั้งวันบางทีฮุบไป20ทีเจอไส้เดือนน้อยไส้เดือนน้อยตัวหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม
ก็เราก็ adapt วิธีธรรมชาติมาใช้ก็ให้น้อยๆและให้บ่อยๆอย่างที่บ้านที่ขุนขายก็คือให้วันละ6มื้อแต่ต่อครั้งก็คือให้น้อย
อืม อืม อ๋ออันนี้คือเคล็ดลับนะครับเพื่อนๆคือให้น้อยให้บ่อย
เออก็จะมี ใช่ ใช่ก็เอาเฉลี่ยประมาณ5 ถึง 7 ปีแต่ต้องเลี้ยงให้โต
ครับ อ๋อ
คือถ้าเลี้ยงแล้วเราซื้อว่าเราซื้อมาตัวเล็กๆประมาณนิ้วโป้งแล้วเลี้ยงแล้วมันแกนโตได้ประมาณสัก3-4 นิ้วอายุอาจจะไม่ยืนมากอยู่ได้สัก2-3 ปีอะไรเงี้ยถ้าตัวใหญ่หน่อยก็อาจจะอยู่ได้นานกว่านั้น
อืม
คือถ้าฮอลันดายักษ์เนี่ยบางทีมีคนเคยบอกว่าเลี้ยงได้10
อืม
ปีก็มี
10 ปีตัวขนาดเท่าหัวเด็กเลยไหมอืม
อืม ใหญ่ๆเออตัวใหญ่ๆเป็นฝ่ามือเงี้ยแต่ผมก็ยังไม่น่าจะยังไม่เคยถึงเหมือนกัน
โอเค
เขายังไม่ลอกสีถ้าแบบนี้คือจริงๆถ้าเป็นภาษาแบบคนเพาะปลาโบราณน่ะเขาจะเรียกปลาเขียวเนาะไอปลาตัวเนี้ย
อ๋อ ครับ ครับ
อันนี้คือเกิดปกติเกิดมาเขาจะเป็นปลาเขียวๆเงี้ยแหละทุกตัว
อ่า
พอโตไปหน่อยถึงจะเริ่มกลายเป็นสีส้มสีขาวแต่อันนี้คือปลาลอกช้าปกติเขาต้องลอกแล้วเพราะว่าอายุประมาณ3-4
อ๋อ เพราะฉะนั้น อ๋อ
เดือน
อันนี้คือการกำลังลอกสีไหมหรือว่า
อันนี้เป็นตระกูลห้าสี
อ๋ออันนี้คือห้าสีมันจะห้าสีอย่างนี้ไปตลอดเลย
อีกตระกูลหนึ่งก็คือชายเกิดมาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อ๋อ
ถ้าอยากได้ดำต้องเป็นพวกสิงห์ดำตามิดอ่ะ
แล้ว อ๋อเดี๋ยวดู
นี่ตัวนี้เนี่ย
แนะนำหน่อย
นี่อันนี้สิงห์ดำตามิด
อันนี้คือจะดำถาวรเลยไม่มีลอก
อ่า ก็มีแต่น้อยโอกาสน้อยมากแบบเจอสัก2-3%นะที่มันกลายนะ
อ๋อ ครับเพราะว่าผมก็คนหนึ่งที่เคยเลี้ยงปลาทองสีดำแล้วก็กลายเป็นสีแดงในอนาคต
ใช่
ไม่รู้เพราะอะไร
สายพันธุ์ครับ
อ๋อ
<laughs> ปกติของสายพันธุ์บางทีมันลอกนี่แล้วอันนี้คือสิงห์ไฮบริดนะ
โอเค
แล้วเป็นเขาเรียกปลาเขียวนั่นแหละ
ครับ
อันนี้ก็จะเลี้ยงไปก็จะมีโอกาสเปลี่ยนค่อนข้างเยอะเดี๋ยวกลายเป็นสีส้มสีขาวอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ ทำไมเราถึงดูออกอ่ะมันก็เหมือนกันกับไอตัวข้างหลังเลย
ไม่เหมือนนะดูดีๆตาไม่มีเลยเห็นไหมวุ้นมันจะปิดลูกตาเลย
อ๋อโอเค
เออถ้าสิงห์ดำตามิดถ้าสิงห์ไฮบริดก็จะเห็นตากลมๆแป๋วๆเหมือนปลาสิงห์ทั่วไปที่เราเจอ
อืม โอเค
เออ
อันนี้ก็คือ พี่บอยก็แนะนำวิธีดูง่ายๆแต่ถ้าจะให้ชัวร์เราหาร้านปลาที่เขา
ใช่ อ่า
อธิบายให้เราได้ดีกว่าเนาะ
อย่างนั้นก็จะดีมากครับ
เออเพราะงั้นแบบ
ฮวงจุ้ยเหรอก็แล้วแต่ชอบส่วนมากถ้าคนไทยนิยมก็จะมี4
ครับ
6 8 9
4689นะครับตัวเลขมงคล
ก็ ส่วนถ้ามาถามผมผมก็จะถามขนาดพื้นที่ด้วย
อ่าต้องดูพื้นที่ก่อนเพราะงั้นเนี่ย
เออ ใช่คือถ้าไม่อยากให้ใส่เยอะมากบางทีตู้เล็กๆแล้วอัดไป9ตัวก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เออ
อืม ก็คือเป็นการเลี้ยงปลาแบบเหมือนกับใช้ความรู้ดีกว่า
ครับ ใช่
ความเชื่อเนาะ
ก็เอาความเชื่อด้วยแต่ก็ปนวิทยาศาสตร์กันไปด้วยมันจะ
วิทยาศาสตร์ไปหน่อย
ได้แข็งแรงหน่อย
ยาวๆเลี้ยงยาว
ยาวๆก็ใครที่สนใจปลาทองนะครับแวะมาได้ที่ร้านฟิตฟิตฟาร์มสนามหลวง2ซอย8
ๆครับผมมีช่องทาง
Facebook ได้ครับ
Facebook อ่า
มี Facebook มี TikTok เข้าไปดูปลาได้ ช่องทางติดต่อ
โอเค
เออ
Facebook ชื่อ Fish Fish Farm YouTube Fish Fish Farm นะครับ
เขียนอันนี้ ก็ได้ ครับถ้าไปดูได้
แล้วก็ TikTok มีหมดเลยทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย
ใช่ครับ ครับ
ถ้าอยากได้ดูด้วยตัวเองให้คำแนะนำด้วยตัวเองก็มาที่
สนามหลวงสอง
สนามหลวง 2ครับผมขอบคุณมากครับพี่บอยครับ
ครับขอบคุณนะครับ